ปาได้ปาไปกูก็วิ่งหนีแค่นั้นแหละแล้วกูก็ทิ้งเครื่องคนที่ปั่นเครื่องไว้ รับกรรมต่อได้นะตรงนั้นอ่ะ
เออวิ่งติดวิ่งติด
ไปแล้ว
เออเออ
ท่านผู้ใดมีเมตตาก็ช่วยมาที่กลางถนนด้วย
นี่ต้องไม่อยู่ที่โล่งนะไอ้ตัวเนี้ย
ใช่
เข้าบ้านเลย แต่ตัวนี้มันแบบนี้มันก็เล่นยากดูเนาะ
นิดนึง แต่ส่วนใหญ่แมสข้างนอกมันจะเป็นครึ่งขั้นเลย
ดูเหอะ เวลา perk ระเบิดมาอยู่ใกล้อ่ะปั่นเครื่องอยู่ใกล้คิวก็ไม่สนใจอ่ะเอาดิ
อุ้ยแดงแล้วแดงแล้วแป้ง พี่มาหาผมหน่อย
เฮ้ยแล้วมันไม่ตืบเครื่องอ่ะ โอ้โห อนุสาห์ให้มันตืบเครื่องไม่ตืบวะ
เสือกฉลาดอีกแม่งเอ้ย
ที่ตั้งใจให้ตืบเครื่องแม่งไม่ตืบ
พี่ปล่อยเครื่องก่อน
เฮ้ยมันจะไปตืบเครื่องแล้วมาตืบเครื่องมาดึงมาดึง
ไม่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 
เฮ้ยมันไม่น่าตืบเครื่องว่ะมันน่าจะไอ้นี่มีดว่ะ
สืบก็แย่แล้ว พี่
มันไปเอามีดอ่ะ
ล็อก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  ล็อก หลอกตัวเอง ชิบหายแล้วแม่งเม็ดท้ายด้วย
เฮ้ยมันมีไอ้นี่นะไอ้ไม่รู้
กระเบียบเครื่องกระเบียบเครื่อง
ไอ
พี่รอ้ปั่นก่อน
มันมีไม่รู้ตัว
ไปปั่นเลยปั่นเลย โอ้ยเสาอยู่ตรงนี้ด้วยชิบหายแล้ว
เราจะรู้ได้ยังไงวะของพี่มันอยู่ตรงไหน
เข้าบ้านไปเอาตู้เอ้ยไปเอามีด ตู้มาขว้างกันเลยทีเดียว พี่ใจเด็ดมาก ผมขอคารวะ ปั่นกลางถนนคนหนึ่งเร็ว
เคลื่อนไปปะ เครื่องเดิมใช่ปะ
ไม่มี ที่บ้องโดนอะ
มัน หาโทเทมไม่เจออะเป็นคนที่หาโทเทม
มันไม่เอาฉันนะเธอ
ที่ไม่ค่อยเจอ เธอเจอเหรอ
ไป ไปมันไม่เอาฉันมันไปเอาคนอื่นแล้ว
เฮ้ยโห มึงวิ่งผ่านกูไปเลยนี่
มันรู้ว่าฉันจะจุกมันไม่เอาอย่างเดียว <laughs> รอมันแล้วมันไม่เอา
อืม
หายมีควยแล้ว
เฮ้ยฉันวิ่งมั่วหมดละบ้านหลังเนี่ยฉันงงว่ะ
ใช่ครับพี่
เธอเคยเจอโทเทมฉันบ้างวะ
อยู่ตรงกลางถนน
อะไรฉันถูกแตก
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย อะไรใครมาวิ่งเฮ้ยเธออะไรวะ เฮ้ยมันมาวิ่งเฉียดหัวอะไรตรงนี้หรือว่ามันตีไม่โดนก็ว่าอยู่มันทำไมมันตีไม่โดนมันไม่ตี
ให้แต่ลุกเองนะโทเทมมาบอกกัน
อีหยังอ่ะ อีหยังอ่ะอีหยังก่อน
เอียงก่อ
ว่าเสียงอะไรตีวืดวืดอยู่ข้างๆวะ
มันไม่รู้ตัวไง
เออแล้วรู้ตัวว่าอะไรวืดวืดมาหันไปเอ้าแล้วมันวืดแล้วมันวืดสองสามรอบเลย อะไรของแม่งวะ
มันกากขี้ไก่อะ เก็บแล้วไม่รู้ตัวมั้ง
ขำวะ มันมาเปล่าวะมันมาเหรอ
เธอมันอยู่บ้านหลังนี้นะเธอจะตามฉันมาเหรอ
อ้าว อ้าวมันไม่รู้ฉันไม่ได้ยินเสียงใดๆเลย
ไม่รู้
เธอก็จะโอ้โห รอบคาเพื่อนอัตโนมัติ
เอาก็ฉันจะวิ่งมา เครื่องเพื่อนเพื่อนมันโดนเจอไงจะปั่นแทนเพื่อน
ไป ฉันกำลังจะโดนรอบฆ่าฉันหิวอ่ะ
ขอเจออะไรธรรมดาธรรมดาเดินตีได้ไหม
ไอตัวพวกเนี้ยกระต่ายอะไรวะหัวสามเหลี่ยมเนเมซิส แล้วก็ไอตัวเนี้ย ไม่ได้เลยแบบไม่เป็น
หัวสามเหลี่ยมไม่กลัว
ไม่ได้เลยหนูไม่เป็น
เอ้ยมึงวิ่งมาทำเหี้ยอะไรล่ะเออ
เออตรงนี้เหมือนจะมีโนวันปะเออ
โนวันเหรอ
โอป้าเกาหลี
เขามี perk ช่วงเครื่องปะล่ะ
ไม่มีเลยอะ
เอองั้นก็คงจะโนวันแหละ
เยี่ยม อะไรเยี่ยมเลย
หาโทเทมไม่เจอแต่โทเทมมันยังเรืองแสงเหมือนเดิมเนาะ
เอา
คือปุ่มชิปมันเป็นอะไรวะ
เอาบูนลุกมากะว่าจะลุกใช่ไหมเนี่ย
ใครเอามา
ไอ้
ค่อยเอง
ก๊อปปะ
กูจงใจ
อุ้ยทำไมมันหาโทเทมไม่เจอวะ โอ้ ก็ยังหาไม่เจอจนเครื่องจะปั่นเสร็จอยู่แล้วเนี่ย เอามาทำไมวะเนี่ย ประตูตันอีก
เนี่ยไอตัวหานี่มาแม่เยิ้มเลยกูเนี่ย
เฮ้ย ที่ไม่ได้ตั้งใจกดทีไม่ติดกระโดดข้ามสปรินมาอย่างเร็ว ยังไม่ได้ดึงโทเทมจนถึงตอนนี้ เออมีคนรอประตูแล้ว
มาฉายให้ฉายให้กลัวมองไม่เห็น
แอบก่อน เฮ้ยมานะเนี่ย โนวันนะเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยเราลองตีให้ว่าโนวันป่ะลองโดน
เฮ้อเฮ้อฮะฮะฮะ อุ้ยไม่มี
ลมปุ๊บคือถ้าลมปุ๊บเนี่ยก็คือเข้านี่เลย
แต่โนวันมัน ไม่ต้องปา